สวัสดีนะครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาเรียนในวิชานะครับ สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องนะครับอะไรกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ ก็อยู่ในเรื่องกิจกรรมนันทนาการเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้นะครับในหัวข้อที่ 4.2 นะครับก็คือ หมากรุกไทยนะครับ ใครนักเรียนเคย รู้จักไหมเอ่ยเคยเห็นไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ หมากรุกไทยนะครับเป็นเกมกระดานนะครับที่พัฒนามาจากนะครับหมากรุกของอินเดียนะครับ ที่ชื่อว่าจตุรงค์นะครับเป็นเกมนะครับที่ช่วยฝึก การใช้ความคิด ฝึกการวางแผนนะครับอย่างรอบคอบนะครับและก็ สิ่งสำคัญก็คือ หมากรุกไทยก็จะ ฝึกสมาธินะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับให้กับผู้เล่นนั้นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับ ในหัวข้อที่1วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับก็คืออุปกรณ์นะครับ การเล่น อุปกรณ์ในการเล่นนะครับของหมากรุกไทยนะครับได้แก่นะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือกระดานนะครับของหมากรุกนะครับและ ตัวของหมากรุกนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับ มาดู กระดานนะครับ กระดานหมากรุกนะครับ เป็นกระดานสี่เหลี่ยมนะครับที่มี ตารางนะครับ ประมาณนะครับ8 คูณ 8นะครับ จะมีช่องนะครับ8 คูณ 8เท่ากับ64ช่องนะครับ ซึ่งจะเป็นนะครับ ช่องแบบเรียบนะครับแบบธรรมดานะครับ หรือ จะเป็นช่องแบบสลับสีก็ได้เหมือนตัวอย่างที่ครูยกมาก็คือช่องสลับสีนะครับ ในช่องเล็กๆนี่นะครับ ก็จะรวมทั้งหมดนะครับ64ช่องนะครับให้นักเรียนลองนับดูนะครับ ลองนับดู โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ก็คือกระดานหมากรุกนะครับ ข้อที่2นะครับก็คืออุปกรณ์ข้อที่2ก็คือ ตัวหมากรุกนะครับ ใครเคยเห็นบ้างเอ่ย ตัวหมากรุกเป็นอย่างไรนะครับมีทั้งหมดนะครับ32ตัวนะครับโดยแบ่งนะครับฝ่ายละ16ตัวนะครับ ตัวหมากรุกนะครับ มี2สีนะครับให้เห็น นะครับเพื่อจะ บ่งบอกว่า เป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ มี2สี ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับตัวหมากรุกนะครับของแต่ละฝ่ายนะครับได้แก่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับตัวแรกก็คือขุนนะครับเห็นไหมครับก็จะมีสีขาวกับสีดำ สีขาวก็อยู่อีกฝ่ายหนึ่งสีดำก็อยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือโคนนะครับ โคนจะตัวเล็กกว่าตัวขุนนะครับ ตัวต่อมาตัวที่สามก็คือม้านะครับเห็นไหมครับมีรูปเหมือนม้านะครับ จะมีทั้งสีขาวทั้งสีดำนะครับ ก็คือคนละฝ่าย ต่อไปคือเรือนะครับ ตัวเรือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือตัวนี้ก็คือตัวเม็ดนะครับ จะมีสองสีเหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเบี้ยครับ เบี้ยก็จะมีสองสีเหมือนกันนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ละตัวจะมี ลักษณะต่างกันนะครับขุนก็จะตัวใหญ่นะครับโคนก็จะเล็กลงมาจากขุนหน่อยส่วนตัวเม็ดเนี่ยก็จะเล็กกว่าตัวโคนนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าหน้าที่หรือการเดินต่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ มาดูต่อนะครับตัวหมากนะครับ เรารู้จักอุปกรณ์ไปแล้วนะครับมีกระดานแล้วก็หมากรุกนะครับ มีอยู่แค่2อย่างนะครับอุปกรณ์ในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ มาดูตัวหมากนะครับก็คือขุนนะครับ1ตัวนะครับในกระดานจะมีฝ่ายละ1ตัวนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือ ขุนนะครับ การเดินนะครับ การเดินหรือ ทิศทางในการที่ตัวขุนเนี่ยจะสามารถเดินในกระดานได้นะครับ เป็นตัวหมากที่สำคัญที่สุดนะครับสามารถเดินและ กินได้8ช่องนะครับรอบตัวนะครับ รูปแบบการเดินนะครับ ในตารางนี้เห็นไหมครับ ตัวสีสีเนี่ย ไม่ใช่สีขาวเนี่ยก็คือยกตัวอย่างมาให้ ขุนตัวขุนนี่ก็จะเดินตามสีนี้ได้จะไปเดินหน้าเขาเรียกว่าเดินได้8ช่องหรือ8ทิศนะครับ นักเรียนจำไว้นะครับว่าขุนเดินแบบไหนนะครับ ต่อไปตัวหมากตัวที่2ก็คือโคนนะครับโคนจะมี ฝ่ายละ2ตัวนะครับ ตัวโคนเนี่ยก็จะคล้ายๆขุนนะครับแต่ตัวเล็กมาหน่อยนะครับ การเดินนะครับ เดินและกินได้นะครับ4ช่องนะครับ รอบตัวนะครับในแนวทะแยงนะครับและ ช่องตรงหน้าอีก1ช่องนะครับ มาดูรูปแบบการเดินนะครับ นะครับตัวอย่าง ถ้าพูดง่ายๆตัวโคนเนี่ยนะครับจะเดินได้น้อยกว่าตัวขุนความสามารถจะน้อยกว่าตัวขุนนะครับ ก็จะถ้าพูดง่ายๆก็คือเดินหน้าได้3ช่องเห็นไหมครับข้างหลัง ทะแยงได้2ช่อง ส่วนสีขาวเนี่ยมันจะเดินไม่ได้นะครับ จะเดินลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียนต้องรู้นะครับว่า ตัวหมากรุกแต่ละตัวเนี่ยเดินอย่างไรนะครับ ถึงจะเล่นหมากรุกไทยได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ตัว เม็ดนะครับเม็ดจะมี1ตัวนะครับ ฝ่ายละ1ตัวนะครับเม็ดนี่ก็จะเล็กลงมาจาก โคนอีกนะครับ การเดินนะครับ เดินและกินได้นะครับ4ช่องนะครับรอบตัวนะครับ ในแนวทะแยงนะครับ ขุนเดินได้8ช่องนะครับ โคนเดินได้5ช่องนะครับแต่ตัวเม็ดนี่นะครับเดินได้4ช่องนะครับรอบตัวนะครับ ความสามารถก็จะน้อยลงอีกนะครับในการเดิน ได้เห็นไหมครับ ตัวอย่างที่คุณครูยกให้ จะเดินข้างหน้าได้2นะครับเป็นแนวทะแยงนะครับ เดินข้างหลังได้2รวมทั้งหมดเป็น4ช่องนะครับรอบตัวนะครับ ตัวหมากนะครับ ม้านะครับม้า จะมี2ตัวนะครับฝ่ายละ2ตัวนะครับ จะเป็นเหมือนรูปม้าเนี่ยนะครับ การเดินนะครับ เดินและกินนะครับเป็นรูปนะครับตัว L นะครับสามารถเดินข้ามตัวหมากอื่นได้ มันสามารถกระโดดไปได้นะครับ ม้าเนี่ย รูปแบบการเดินนะครับนักเรียนเห็นไหมครับ ช่องสีขาวนี่จะเดินไม่ได้นะครับตัวอย่างในการเดินของม้า จะเดินแบบกระโดดนะครับเป็นรูปตัว L นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในกระดานนะครับจะมีฝ่ายละ2ตัวนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวหมากนะครับ ตัวหมากตัวต่อไปก็คือเรือนะครับจะมี2ตัวนะครับ ฝ่ายละ2ตัวนะครับรูปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การเดินนะครับ เดินและกินได้นะครับ4ทิศนะครับรอบตัวนะครับในแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับรูปแบบในการเดินนะครับเรือจะมีความสามารถที่จะเดินได้สุดกระดานเลยนะครับเดินยาวก็ได้เดินสั้นก็ได้นะครับ จะเดินและกินได้นะครับสี่ทิศนะครับรอบตัวนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้มีอยู่2ตัวนะครับฝ่ายละ2ตัว ต่อไปนะครับ ตัว สุดท้ายนะครับก็คือเบี้ยนะครับ เบี้ยจะมีอยู่8ตัวนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การเดินนะครับ มีการเดินนะครับไปข้างหน้านะครับ1ช่องและกินนะครับในแนวทะแยงนะครับ ด้านหน้านะครับเบี้ยเมื่อเบี้ยนะครับไปถึงนะครับตัวเบี้ยเนี่ยนะครับไปถึงนะครับแนววางเบี้ยของอีกฝ่ายตรงข้ามนะครับ เบี้ยนี่ก็จะกลายเป็นนะครับเป็นเบี้ยหงายนะครับและมีการเดินนะครับและกินนะครับเช่นเดียวกับเม็ดทุกประการนะครับนักเรียนจำที่คุณครูสอน ในเรื่องการเดินของเม็ดไหมครับ ถ้า เบี้ยเดินไปถึง ฝ่ายตรงข้าม ก็จะเปลี่ยนเหมือนว่าเปลี่ยนยศเนี่ยครับมาเป็นเบี้ยหงายนะครับแล้วก็จะเดินเหมือนเม็ดทุกประการนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ รูปแบบการเดินก็คือเดิน หน้าได้1ช่องแค่นั้นเองนะครับแต่เวลากินผู้ต่อสู้นะครับ จะกินทะแยงนะครับ กระดานนี้นะครับเวลาตั้งหมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเวลาตั้งหมากมี2ฝ่ายก็คือสีดำ กับสีขาวเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขุนมี1ตัวนะครับโคนมี2ตัวนะครับนักเรียนเห็นไหมเอ่ย ม้ามี2ตัวนะครับเรือมี2ตัวนะครับ แล้วก็เบี้ยมีอยู่8ตัวนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นักเรียนดูนะครับตัวอย่างนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ วันนี้นะครับเราก็เรียนเรื่องหมากรุกไทยนะครับ เรียนในเรื่องนะครับก็คืออุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ตัวหมากรุกนะครับแต่ละตัว มีการเดินอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนเรียนรู้ไปแล้วนะครับส่วนวิธีการเล่นครูยังไม่ให้นักเรียน เรียนนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนจำในเรื่องการเดินของตัวหมากรุกก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับถ้าจำได้ ในการเล่นนะครับหรือกติกาในการเล่นเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่รู้นะครับการเดินของตัวหมากรุกถ้าไม่รู้การเดินของตัวหมากรุก ก็ไม่สามารถเล่นหมากรุกไทยได้นะครับ นะเขาเรียกว่าเป็นหมากกระดานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับไม่มีการบ้านนะครับคุณครูก็ขอฝากนะครับถ้าใครยังไม่ได้ส่งงานชิ้นไหน นักเรียนสามารถส่งมาทางไลน์คุณครูได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ อีกไม่นานนะครับเราต้องได้เจอกันนะครับ โรงเรียนน่าจะเปิดได้นะครับเทอม2คุณครูหวังว่าน่าจะเปิดได้นะครับเราจะได้มาเล่น หรือ มาเรียนนะครับในเกี่ยวกับวิชาพละศึกษาและสุขศึกษาได้ปฏิบัติอย่างเต็มที่มากกว่านี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับคุณครูก็ขอสวัสดีครับ